ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เลือดที่สาดกระจายอยู่ในความว่างเปล่า และสามารถมองเห็นได้อย่างง่ายดายว่านั่นคือตัวตนระดับราชานิรันดร์ก่อนหน้านี้ นี่มันจระเข้เบญจธาตุได้แต่จ้องมองออกไป ตัวตนระดับราชานิรันดร์ขั้นกลางสามคนกลับถูกลบหายไปในชั่วพริบตา พลังระดับนี้มันน่าสะพรึงกลัวเพียงใด และการที่สามารถลงมือสังหารทั้งสามคนนี้ได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก ดูท่าคงไม่ได้อ่อนแอไปกว่าระดับกึ่งเทพแท้จริงอย่างแน่นอน เจ้านี่ที่อดทนก้าวข้ามทันสมัยมาได้ ดูเหมือนว่าผลตอบแทนที่ได้กลับมานั้น มันจะไม่ธรรมดาจริงๆ หลิงหยุนได้กล่าวขึ้น ซึ่งท่าทีของหลินเทียนในตอนนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก เขาไม่ได้รู้สึกเหมือนว่ามันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อะไรสำหรับการสังหารผู้บ่มเพาะระดับราชานิรันดร์ขั้นกลางทั้งสามสำหรับเขาราวกับว่ามันเป็นเพียงแค่การถอนหญ้าสามต้นธรรมดาธรรมดาเท่านั้น และในเวลานี้เขาได้ก้าวเดินกลับไปหนึ่งก้าวก่อนจะไปปรากฏตัวขึ้นตรงหน้ากลุ่มคนของพวกเขาในชั่วพริบตา ไปกันเถอะ เขาได้กล่าวกับคนอื่นๆ และในตอนนั้นเอง พวกเขาก็ออกเดินทางไปจากสถานที่แห่งนี้ ในไม่ช้าก็ไปถึงหุบเขาโบราณแห่งหนึ่ง ก่อนที่หลินเทียนจะปลดปล่อยจิตสัมผัสระดับราชานิรันดร์ออกไปโดยรอบ ก่อนจะค้นพบถ้ำที่ภายในดูกว้างขวางเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะวางข่ายอาคมปิดกั้นพื้นที่โดยรอบเอาไว้กว่าหลายสิบชั้น นี่เจ้าหนู เจ้ามีข่ายอาคมที่สามารถกำราบผู้บ่มเพาะที่อยู่เขตแดนเทพแท้จริงได้หรือไม่ เสือขาวได้กล่าวถามหลินเทียนขึ้น มีสิ หลินเทียนได้พยักหน้ากล่าวตอบอย่างเรียบง่าย เขาไม่ได้พูดอะไรมากนัก ก่อนจะขอให้คนอื่นๆ เป็นผู้พิทักษ์เขาอยู่ด้านนอก นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มทำความเข้าใจข่ายอาคมต้องห้ามนี้ หลังจากที่ปัจจุบันเขาสามารถทะลวงเข้าสู่เขตแดนราชานิรันดร์ได้แล้ว และเมื่อเขาเริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับข่ายอาคมที่ยิ่งใหญ่นี้ พลังวิญญาณที่อยู่ในตัวของเขาก็ถูกปลดปล่อยออกมาโดยสัญชาตญาณ พร้อมกับพลังผนึกที่ทรงพลังที่กำลังพวยพุ่งออกมา ตัดฉาก ณ เมืองหลวงหลักของดินแดนแห่งความตายแห่งนี้ ภายในตำหนักที่ดูยิ่งใหญ่และโบราณ เสียงทุ้มต่ำพลันดังขึ้น พร้อมกับท่าทีที่เย็นชาเป็นอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้มีคนเข้ามารายงานว่า ตัวตนระดับราชานิรันดร์ที่พวกเขาส่งตัวออกไปเพื่อค้นหาและจับกลุ่มพวกหลินเทียนก่อนหน้านี้ จู่ๆตะเกียงวิญญาณของคนเหล่านั้นก็มอดดับลงทั้งหมด ซึ่งนั่นก็สามารถบอกได้เลยว่า ตัวตนระดับราชานิรันดร์ทั้งหมดที่พวกเขาส่งออกไปได้เสียชีวิตลงแล้ว นี่มันถูกสังหารโดยมนุษย์กลุ่มนั้นอย่างนั้นหรือ ผู้บ่มเพาะที่อยู่ในโลกแห่งความตายนี้ล้วนแต่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และตั้งแต่มีคนของพวกเขาตกตายไป มันก็ไม่จำเป็นต้องสงสัยเลยว่า นี่จะต้องเกี่ยวข้องกับมนุษย์กลุ่มนั้นอย่างแน่นอน พวกมันกล้าดียังไง ถึงได้สังหารคนของพวกเราครั้งแล้วครั้งเล่าภายในดินแดนของพวกเรา พวกมันสมควรตายเป็นพันๆครั้ง ผู้บ่มเพาะภายในห้องโถงแห่งนี้ล้วนแล้วแต่ปลดปล่อยกลิ่นอายพลังหยินออกมาพร้อมกับสายตาที่เย็นชาเป็นอย่างมากเพียงแค่มนุษย์ตัวจ้อยเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่อะไรหนึ่งในนั้นได้กล่าวขึ้นข้าเองก็อยู่ที่นี่มานานแล้วดังนั้นข้าจะออกไปเพื่อจัดการมันด้วยตัวเองคงต้องเป็นเช่นนั้นหยินชางกำลังเก็บตัวบ่มเพาะและในฐานะที่เป็นเจ้าของโลกแห่งความตายคนต่อไปแต่ทรัพยากรในการบ่มเพาะของเขากลับถูกผู้อื่นช่วงชิงไปมันจำเป็นต้องมีคำตอบที่น่าพึงพอใจให้แก่เขาและหลายคนได้กล่าวขึ้น และเพียงชั่วครู่กลิ่นอายระดับกึ่งเทพแท้จริงทั้งหลายก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมาและเพียงชั่วครู่ร่างหลายร่างก็ได้จางหายไปจากในห้องโถงแห่งนี้ ตัดฉากภายในหุบเขาโบราณที่ดูกว้างใหญ่มีถ้ำภายในหุบเขาแห่งหนึ่งที่ถูกซ่อนอยู่และภายในนั้นรอบร่างกายของหลินเทียนเต็มไปด้วยพลังวิญญาณที่ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างหนาแน่นพร้อมกับกลิ่นอายทำลายล้างที่ทรงพลังซึ่งถูกปลดปล่อยออกมาและเขาในตอนนี้กำลังทำความเข้าใจเกี่ยวกับข่ายอาคมผนึกต้องห้ามระดับเทพแท้จริงซึ่งเวลาเองก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วเพียงพริบตาก็ผ่านไปแล้วกว่าสามวันพร้อมกับพลังผนึกรอบร่างกายของเขาที่ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นซึ่งทำให้ท่าทีของไปจีฉีและคนอื่นๆพลันรู้สึกอึดอัดหลังจากที่สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของข่ายอาคมที่ทรงพลังซึ่งถูกปลดปล่อยออกมาจระเข้เบญจธาตุที่เคยเห็นข่ายอาคมนี้มาก่อนมันในเวลานี้สามารถสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังผนึกที่ทรงพลังเช่นเดียวกันและสามารถรับรู้ได้โดยสัญชาตญาณเลยว่าหลินเทียนสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับข่ายอาคมนี้ได้แล้วนั่นจึงทำให้ดวงตาของมันพลันเป็นประกายขึ้นมาเล็กน้อยเพราะหากเทียบกันแล้วมันแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้เป็นอย่างมากเพราะกลิ่นอายที่มันปลดปล่อยออกมาในตอนนี้ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงนี่คือการที่สามารถทำความเข้าใจและควบคุมข่ายอาคมนี้ได้อย่างสมบูรณ์แล้วอย่างนั้นหรือ นี่มันจะแข็งแกร่งเกินไปแล้วอันซือซือได้กล่าวขึ้นขณะจ้องมองออกไป พอหลังจากที่ความเข้าใจของหลินเทียนเกี่ยวกับข่ายอาคมนี้เพิ่มมากขึ้นมันก็ทำให้อักขระต่างๆที่ดูเลือนลางก่อนหน้านี้เริ่มกระจ่างชัดและเข้มข้นยิ่งขึ้นถึงขั้นทำให้กลุ่มของพวกเขาอดที่จะก้าวถอยกลับไปไม่ได้ เพราะกลิ่นอายผนึกที่ถูกปลดปล่อยออกมานั้นมันทรงพลังเกินไปพอแม้แต่อากาศโดยรอบก็ยังเต็มไปด้วยแรงกดดันเพราะแม้แต่เสือไทซูตัวน้อยที่อยู่ขั้นกลางของระดับราชานิรันดร์ก็ยังไม่มีข้อยกเว้นเกี่ยวกับสิ่งนี้เพียงชั่วพริบตาครึ่งเดือนก็ผ่านไปแล้วอย่างรวดเร็วและในเวลานี้เองกลิ่นอายผนึกที่ปลดปล่อยออกมานอกร่างกายของเขามันก็อยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวถึงขั้นทำให้กลุ่มคนของพวกเขาได้ถอยร่นออกไปอยู่ที่ชายขอบของถ้ำเพราะกลิ่นอายผนึกที่ปลดปล่อยออกมานั้นมันทรงพลังจนส่งผลให้พวกเขาไม่สามารถอยู่ข้างกายหลินเทียนได้อีกต่อไป ในเวลานั้นเอง หลินเทียนได้ลืมตาขึ้น พร้อมกับประกายแสงว่าผ่าน ซึ่งทำให้คนอื่นๆสามารถสัมผัสได้ เป็นยังไงบ้าง อันซุยๆได้ถามขึ้น ก่อนจะก้าวเดินออกไปตรงหน้า ข่ายอาคมหมื่นผนึกหมื่นต้องห้ามระดับเทพแท้จริง ข้าเกือบจะสามารถควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์แล้ว หลินเทียนได้พยักหน้ารับ ก่อนที่เขาจะกล่าวขึ้นอีกว่า แต่หลังจากนี้ข้าจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับข่ายอาคมสังหารต่อ ข่ายอาคมหยินหยางไร้สิ้นสุดอย่างนั้นหรือ จระเข้เบญจธาตุได้กล่าวขึ้น เพราะมันเองก็รู้เรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับข่ายอาคมทั้งสองนี้เป็นอย่างดี หลินเทียนได้ส่ายศีรษะ มันเป็นข่ายอาคมสังหารอีกรูปแบบหนึ่งน่ะ ข่ายอาคมสังหารระดับราชาเทพ ทันทีที่คำพูดนี้หลุดออกมา มันก็ทำให้กลุ่มของพวกเขาอดที่จะรู้สึกตกตะลึงไม่ได้ นี่เจ้ามีข่ายอาคมสังหารระดับนั้นจริงๆอย่างนั้นหรือ เสือขาวได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียน นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่ยิ้มตอบ เพราะในความเป็นจริงแล้ว ในทักษะหนึ่งวิญญาณสวรรค์ที่เขาครอบครองอยู่ มันมีแม้กระทั่งข่ายอาคมสังหารระดับสูงสุดของเขตแดนจักรพรรดิแห่งถวยเทพ แต่ด้วยระดับปัจจุบันของเขา มันยังไม่สามารถเข้าถึงรูปแบบข่ายอาคมระดับนั้นได้ เพราะด้วยระดับการบ่มเพาะของเขาในตอนนี้ มันยังไม่สามารถทำให้เขาทำความเข้าใจเกี่ยวกับข่ายอาคมระดับนั้นได้ หากเขาพยายามที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับมันแล้วก็ ไม่เพียงแต่เขาจะล้มเหลวในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับมัน แต่มันยังจะสร้างความเสียหายกับร่างกายของเขาจนถึงระดับหนึ่งอีกด้วย เขาในนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะขอให้เหล่าสหายทั้งหลายเป็นผู้คุ้มกันให้กับเขาอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะหลับตาลง และเริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับข่ายอาคมสังหารนั้น และในเวลาต่อมานั่นเอง พลังวิญญาณที่ถูกปลดปล่อยออกมานอกร่างกายของเขา มันก็เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม พร้อมกับจิตสังหารอันเย็นเยือกที่ถูกปลดปล่อยออกมาในชั่วพริบตา จิตสังหารที่เลือนลางในตอนแรก แต่เพียงชั่วพริบตา มันกลับเข้มข้นขึ้นอย่างมาก และภายในไม่กี่ลมหายใจ มันก็แตะถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งส่งผลให้ไปจีชีและคนอื่นๆ ได้แต่ตัวสั่นสะท้านอย่างไม่สามารถควบคุมได้ และรู้สึกหนักอึ้งตามร่างกาย แน่นอนว่ามันน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าข่ายอาคมสังหารยินหยางไร้สิ้นสุดนั่น นั่นจึงส่งผลให้จระเข้เบญจธาตุได้แต่กลืนน้ำลายลงคอ หลินเทียนได้เพิ่งทำความเข้าใจเกี่ยวกับข่ายอาคมสังหารนี้ แต่กระนั้นจิตสังหารที่ปลดปล่อยออกมา มันกลับน่าสะพรึงกลัวอย่างมาก ราวกับมันสามารถกวาดล้างได้ทุกสรรพสิ่ง ณ ใจกลางของถ้ำแห่งนี้ หลินเทียนที่กำลังปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมา มันทรงพลังอย่างมาก พร้อมกับจิตสังหารที่ค่อยๆเข้มข้นขึ้น ในเวลานี้ข่ายอาคมสังหารที่เขากำลังทำความเข้าใจอยู่นั้น มันมีชื่อว่าเฉียนคุนเจิ้งหยวน ซึ่งเป็นหนึ่งข่ายอาคมสังหารที่ทรงพลังที่สุดที่ถูกบันทึกเอาไว้ในทักษะหนึ่งวิญญาณสวรรค์ ซึ่งอยู่ในระดับราชาเทพ ซึ่งมีความซับซ้อนและไม่สามารถคาดเดาได้ ตอนนี้ด้วยฐานการบ่มเพาะของเขาที่อยู่ในเขตแดนราชานิรันดร์มันจึงส่งผลให้เขาแทบจะไม่สามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับข่ายอาคมนี้ได้อย่างสมบูรณ์ แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาที่เขาจะสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับมันเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งเท่านั้น แม้มันจะเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของข่ายอาคมสังหารนี้ แต่เมื่อประสานรวมเข้ากับข่ายอาคมหมื่นผนึกหมื่นต้องห้ามแล้ว มันก็เพียงพอที่จะทำให้เขาสามารถกำราบผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนเทพแท้จริงได้ พลังวิญญาณของเขาที่ปลดปล่อยออกมา มันค่อยๆหนาแน่นขึ้น พร้อมกับจิตสังหารที่เข้มข้นอย่างมาก หลังจากที่เขาเริ่มมีความเข้าใจเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของข่ายอาคมสังหารนี้ และเพียงชั่วพริบตา เวลาก็ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งเดือน และในตอนนี้จิตสังหารที่ปลดปล่อยออกมานอกร่างกายของเขา มันเข้มข้นขึ้นเป็นอย่างมาก ถึงขั้นทำให้เกิดรอยแตกร้าวปรากฏขึ้นรอบถ้ำและหุบเขาแห่งนี้ ก่อนที่ฝุ่นควันจะค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมกับมิติโดยรอบที่ค่อยๆเกิดรอยแตกร้าว นั่นจึงทำให้ไปจีฉีและคนอื่นๆ ต่างก็ต้องถอยออกไปไกลยิ่งกว่าครั้งก่อน และเมื่อพวกเขาจ้องมองออกไปยังใจกลางที่ก่อให้เกิดสิ่งเหล่านี้ มันก็อดที่จะทำให้พวกเขาจ้องมองออกไปด้วยความตกตะลึงไม่ได้ เขาเพียงแค่เริ่มทำความเข้าใจ เพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของข่ายอาคมนี้เท่านั้น แต่มันกลับน่าสะพรึงกลัวถึงขนาดนี้ แต่ถ้าเขาสามารถทำความเข้าใจมันได้ทั้งหมด และสร้างขึ้นมาจริงๆ แล้วก็ มันจะน่าสะพรึงกลัวขนาดไหน เสือขาวได้แต่จ้องมองออกไป ก่อนจะลอบกลืนน้ำลายอึกใหญ่ ขณะที่มันได้กล่าวขึ้น